ครับอันนี้มีรถ ใช้งานในเมืองนะครับ ที่คุ้มค่ากับราคาแล้วก็ คุณภาพนะครับก็คือเป็น Yaris Ativ นะครับปี สองพันสิบเก้า รุ่น หนึ่งจุดสอง S Plus นะครับ หนึ่งจุดสอง S Plus เนี่ยมันจะมี trim ที่ เป็นชุดแต่งมานะครับเป็นกระจกมองข้างดำ trim แดงมีไฟวงแหวนสีแดงนะครับในไฟโปรเจคเตอร์หน้านะครับ มี เป็น trim สีแดงนะฮะตรงนี้นะครับคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นกว่าโลนะครับ รถสวยมากนะครับ เดิมๆจากโรงงานทุกจุดนะครับผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรง เป็นรถสีเทานะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ เดิมทุกจุดนะฮะ นะฮะ รถบ้านมือเดียวนะครับเดิมทุกจุดเข้าศูนย์มาล่าสุดนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Keyless Go แล้วนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับล้อแม็กก็จะเป็นลายนี้ นะครับขอบสิบห้านะครับส่วนรุ่นนี้ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือภายในนะครับมันจะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะอันนี้คือจากโรงงานนะครับย้ำว่าจากโรงงาน นะครับตรงกลางจะเป็นหนังรูนะฮะ พวงมาลัยมันติแล้วก็หน้าจอครับนะที่ต่างจากรุ่นปกตินะฮะ หน้าจอมันจะเป็นเหมือนดิสเพย์นิดนึงนะครับ ทิมนะครับต่างๆลองสตาร์ทกันดูดีกว่านะฮะ ปุ่มสตาร์ทนะครับตัวนี้ มา ก็จะมีลูกเล่นนะฮะอันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับก็จะมีการเข้าศูนย์มาล่าสุดเลย นะฮะ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับรถมือเดียวนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าจอแอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะเป็นกล้องถอยโรงงานนะครับตัวนี้ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีกล้องถอยนะฮะ นะตัวหนังเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นตัดเย็บเป็นดำด้ายแดงจากโรงงานนะครับหนังเรียบสลับหนังรูนะครับทั้งหน้าหลังนะฮะ คันนี้รถสวยมากนะครับ รถสวยมากนะครับ เป็นเจ้าของเก่าเป็นพี่ผู้หญิงนะครับใช้งานคนเดียวนะครับ วิ่งน้อย พวงมาลัยก็เป็นมันตินะครับก็จะเป็นกึ่งเหมือนแบบ เป็นเหมือนแบบหนังเย็บนะฮะเหมือนเกรดพรีเมียมหน่อยแต่จริงๆแล้วจะเป็นพลาสติกนะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ นะฮะ ก็รุ่นนี้ตอบโจทย์ตรงเรื่องของการใช้งานในเมืองนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะอัตราเร่งไม่ขี้เหร่นะครับ นี่ก็จะเป็น ปรับกระจกข้างไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ มัลติฟังก์ชันภายในอะไรก็ แอร์แบ็ก ก็มี side airbag นะครับมีคู่หน้านะครับ ก็ถือว่าครบครันนะฮะ เราเดินดูรอบนอกกันหน่อย นะฮะ นี่เป็นสีเทานะครับ ส่วนเป็นด้านหลัง รุ่นนี้ ถาใส่สัมภาระนะครับตรงรุ่น นะครับ นี่นะครับ ซีลเดิมโรงงานทั้งหมด นะฮะ เดิมๆนะครับ เดิมๆ อันนี้รถสวยจริงครับแล้วก็มีรุ่นนี้มีปุ่มเปิดฝาท้ายจากด้านหลังนะ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มีเปิดฝาท้ายออโต้นะครับก็คือฝั่งที่รีโมท เข้ารถแอร์เย็นๆ ก็คันนี้นะครับอ่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดสอง S Plus นะครับย้ำนะครับ S Plus นะครับมีออปชันที่ต่างจากตัวเดิมอ่าตัว S ค่อนข้างเยอะนะครับนะเลื่อนไมล์ตัดเบาะหนังอะไรพวกนี้นะครับจากโรงงานนะครับอันนี้ย้ำว่าจากโรงงานนะครับ นะแล้วก็จะมีลูกเล่น trim สีแดงตัดขอบนะครับตามกันชนกระจกมองข้างนะ ก็คันนี้ครับราคานะครับไม่ข้าม สี่แสน นะผมตั้งอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โลนะครับเพิ่งเข้าศูนย์นะครับมีใบเสร็จศูนย์ นะครับรถใช้งาน สภาพใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะครับทั้งเครื่องยนต์และเกียร์ช่วงล่างนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มใช้เงินออกรถ น้อยมากนะครับหรือแทบไม่ต้องใช้เลยนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตผู้ซื้อนะครับ ก็ใครสนใจนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อนะครับแล้วก็รายละเอียดตัวรถนิดหน่อยนะครับเอาไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็เผื่อเป็นตัวเลือกครับนะฮะใครอยากได้รถบ้านเดิมๆสวยๆนะครับราคาไม่แรง ราคาก็เหมาะสมกับรุ่นรถนะครับ นะฮะเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้ว นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับก็ลองติดต่อมาดูนะฮะเผื่อท่านใดที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะครับหรือเป็นเงินสดเราก็ไม่มีแวตนะครับก็ ราคาตามนี้เลยนะครับไม่มีการบวกเพิ่มใดๆนะครับแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับถึงที่นะครับ ขอบคุณครับ